ปรับยังไงจะปรับยังไงอีกอะให้ปรับอีก โอเคได้ใช่ไหมได้นะ ตกใจอีกคนแก่อยู่ไม่ได้อีกแม่งหัวใจวายอ้าว เดี๋ยวคนเป็นโรคก็จะลำบากอีกก็ปวดหัวอีกอ่ะยิ่งคน อุ้ยอุ้ย <laughs> เอาอันนี้ไหม <laughs> เอาอันนี้ไหม พร้อมค่ะคุณคะคุณกำลังอยู่กับดร.มัลลิกาค่ะดร.มัลลิกาค่ะสวัสดีค่ะยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลงหงเป็นกาหน้าชงนยามบุญมานั้นหมูหมากลายเป็นคน ยามบุญหล่นคนมีวาสนานะคะ ล่าสุดนั้นนะคะ พวกเธอรู้ยัง รู้อะไรดร.มัลลิกาตั้งแต่16มกราคม2567เป็นต้นไปยังไงกสทช.เขาประชุมร่วมกับตำรวจและฝ่ายที่เกี่ยวข้องปรากฏว่าเขาให้คนที่ถือซิมมากกว่า6เบอร์ ไปยืนยันตัวตนตบซ้ำอีกครั้งหนึ่งไอ้ที่หลังจากที่ยืนยันตัวตนมาแล้ว ว่าเราใช้ซิมนี้เบอร์นี้บัตรประชาชนให้หมดแล้วทีนี้ปรากฏว่าเขาให้ยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดใครที่ใช้เกิน6เบอร์ ถ้าใครใช้ไม่เกิน6เบอร์มึงอยู่เฉยๆแต่ขณะเดียวกันตอนนี้มันมีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่าสุดเนี่ยไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์วันนี้โทรมาหาดร.มัลลิกามันอ้างว่าเป็น AIS แล้วมันก็ใช้เบอร์มือถือโทรมามันบอกสวัสดีครับชื่อโอ้โหมันท่องชื่อกูเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยมีนามสกุลหัวด้วย ปกติเนี่ยเวลามันโทรมาไอ้คอลเซ็นเตอร์อ่ะมันปกติถ้าเกิดโทรมาไอ้คอลเซ็นเตอร์ที่มันไม่แบบมันไอ้นี่นะถ้าเกิดมันไม่อ่านตามข้อมูลเอกสารที่ราชการวางไว้อะนะมันก็จะใช้แค่คุณมาริกาไหมครับอย่างเงี้ยตอนนี้มันท่องชื่อมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขท่องชื่อเป็นสุดคูณเลยนกแก้วนกขุนทองเลยก็ท่องชื่อออกมาปุ๊บแจ้งเบอร์โทรศัพท์พร้อมทั้งแจ้งเบอร์ที่เคยใช้แล้วก็แจ้งเบอร์นามสกุลดุลช่องอะไรกูเรียบร้อยแล้วตอนแรกกูก็ตกใจเล็กน้อยนะจากนั้นปุ๊บเฮ้ยทำไมมันท่องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ว่าอ่ะกูก็นึกว่าเป็น AIS จริงๆปรากฏอีกแป๊บหนึ่งมันก็บอกว่า นะคะบัตรประจำตัวประชาชนเอ้ยพอมันเริ่มต้นด้วยคำว่าบัตรประจำตัวของคุณบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ใช่ไหมเท่านั้นแหละกูรู้เลยทำไมอะดร.มาริกาหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เฮ้ยแค่เขา refer เรื่องบัตร ประจำตัวประชาชนของดร.อันนี้เลขนี้เลขนี้ใช่ไหมแค่นี้ดร.ก็รู้เลยเหรอกูรู้เลยไว้ตัวทันเลยกูรู้เลยทำไมล่ะเอาระบบข้าราชการปกติรวมทั้ง AIS ปกติและอะไรปกติมันไม่มาท่องสุดคูณเรื่องรหัสบัตรประชาชนกูหรอก เพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยทีนี้ปรากฏว่าดร.มาริกากูก็เลยบอกว่ามึงมีอะไร ไอ้เจ้าหน้าที่คนนั้นก็บอกมึงกูรู้แล้วเจ้าหน้าที่ AIS อ่ะโอเคแล้วมึงมีอะไรมึงมีอะไร มันก็บอกตกใจว่าเฮ้ยคุณพูดดีๆสิเอ้าก็มึงมีอะไรแล้วมึงรีบสิกูทำงานอยู่มึงมีอะไร เสร็จปุ๊บพอปุ๊บมันก็บอกว่าอันเนื่องมาจากว่ากรณีเบอร์ของคุณมันกำลังพูดคำว่ากำลังอันเนื่องมาจากว่ากรณีเบอร์ของคุณซึ่งไอ้เบอร์นั้นเนี่ยมันไม่ใช่เบอร์ที่กูใช้ด้วยมันไปท่องเบอร์ใครมาจากไหนก็ไม่รู้อาจจะเป็นเบอร์เก่าที่กูใช้เมื่อชาติที่แล้วหรืออะไรกูไม่แน่ใจนะอันเนื่องมาจากว่าเบอร์ของคุณที่ใช้แบบมันกำลังจะเริ่มมันจะเริ่มต้นว่า blah blah พอมันกำลังเริ่มคำว่า blah blah เท่านั้นแหละกูก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีอะไรก็พูดมาสิวะจากนั้นปุ๊บมันก็ลองแล้วมันพูดมันก็ตะโกนกลับมาเว้ย มันตะโกนกลับมาหาดรไอ้เจ้าหน้าที่ AIS อ่ะมันตะโกนกลับมาหาดรมาริกา ตะโกนกลับมาว่ามันตะโกนกลับมาว่าอ้าวอีห่ามึงก็ฟังสิวะ มันตะโกนด่ากูอย่างนี้มันตะโกนกลับมาพอมันพูดคำว่านี้พอมันตะโกนกลับมาประมาณนี้ปั้งปุ๊บแสดงว่ามันโป๊ะแตกไม่ใช่เจ้าหน้าที่ AIS แล้วล่ะ มันเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วทีนี้มันหัวโปกคอลเซ็นเตอร์เลยเท่านั้นแหละกูก็เลยบอกว่าไอ้ควายเท่านั้นแหละกูก็เลยกดโทรศัพท์หนีมันไปเลย แล้วมันก็ไม่โทรหากูอีกเลย มึงไม่ได้กินกูหรอก ตะคอกใส่มัน มันมัวแต่อารัมพมดนกแก้วนกขุนทองตามภาษาคอลเซ็นเตอร์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยวิธีการตามทันไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมึงง่ายนิดเดียวมึงจับโป๊ะมันให้ได้ภายใน2 นาทีมึงจะช้าคือมึงอย่าไปปล่อยให้มันน่ะมาจับโป๊ะมึงนะมึงต้องจับโป๊ะมันให้ได้ภายใน1 นาทีแรกแล้วทีนี้มึงต้องแกล้ง กวนประสาทมันและไอ้พวกเนี้ยมันจะมีต่อมความโมโหตื้นกว่ากูอีกกูว่าต่อมความโมโหดร.มาริกาตื้นแล้วนะแต่อีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ะมันจะมีต่อมความโมโหเนี่ยตื้นกว่าเรามาก มัน กูบอกว่ามึงก็พูดมาสิว่า มันก็ตะคอกใส่เราเดี๋ยวมันโป๊ะแตกเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนมันจะมาด่าเราแบบนั้นหรอกเข้าใจยังทีนี้ถ้าเกิดมึงจะตามทันก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมึงต้องตะคอกใส่มันก่อน <laughs> มึงต้องตะคอกใส่มันก่อนแต่มันจะโป๊ะแตกเองมันจะขี้โมโหไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่ 100% ขี้โมโห ทำไมมันขี้โมโหไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยดร.มาริกามันขี้โมโหเพราะว่าปกติมันจะโดนกดขี่ข่มเหงมันจะโดนพวกอีจีนเทาซึ่งอยู่ในรัฐโกกั้งซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการที่อีพวกทางการจีนเข้าไปถล่มถล่มถล่มแล้วก็พวกการทางการพม่าก็โดนไม่ปกป้องคุ้มครองมันพอทางการจีนถล่มถล่มปุ๊บทีนี้ไอหัวหน้าโกกั้งไอโนไอแถวเมืองโกกั้งอ่ะแถวทางตอนเหนือของประเทศตอนเหนือของประเทศพม่านะที่มันเอาไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาคนไทยมานั่งหลอกคนไทยอยู่เนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยมันโดนไอ้พวกโกกั้งเนี่ยจับไปทรมานข่มเหงจากนั้นปุ๊บมันก็จะมีหน้าที่ในการโทรศัพท์มาดูดเงินเราและไอ้พวกโกกั้งอ่ะมันก็รวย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 เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้พวกจีนเทามันก็รวยรวยรวยแต่ล่าสุดเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่มีไอ้พวก จีนเทาโกกั้งเนี่ยคอยคุ้มกะลาหัวแล้วไงทีนี้มันกลับประเทศไม่ได้เพราะว่าที่นั่นกำลังสู้รบกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สงสารและก็หดหู่แทนคนไทยที่โดนเขาหลอกใช้แล้วก็ไปอยู่ที่จีนเทาโกกั้งเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องบอกเลยบอกว่า พวกใครก็ตามแต่ที่โดนหลอกไปอะมึงหาทางหนีได้มึงหนีเลยเพราะว่าตอนนี้ไอ้พวกหัวขบวนนะจีนเทาโกกั้งแถวนั้นเนี่ยมันโดน ทางการจีนควบคุมตัวไปแล้วตอนนี้พวกมึงเนี่ยไม่มีใครเลี้ยงข้าวแล้วเพราะฉะนั้นมึงเลิกในการที่จะโทรศัพท์มาหลอกดร.มัลลิกาและหลอกประชาชนคนไทยได้แล้วเพราะพวกมึงรวยไปตั้งหลายแสนล้านแล้วแล้วจนป่านนี้กสทช.เพิ่งจะตื่นหลังจากที่หลับตดหลับตดหลับตดวันนี้เพิ่งจะประชุมกสทช.ประชุมกูไม่รู้มันประชุม ช้านานแค่ไหนหรือว่าเพิ่งจะประชุมหรือว่าประชุมมากี่รอบกี่สมัยแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยเห็นข่าวออกมาล่าสุดกสทช.เลขากสทช.ออกมาแถลงข่าวบอกว่าตั้งแต่ต่อไปนี้เป็นต้นไป วันที่ 16 มกราคม 2567 ประชาชนคนไทยใครที่ถือซิมเกินกว่า 6 เบอร์ขอให้ไปยืนยันตัวตนซ้ำซ้ำทำไมคะท่านซ้ำเพื่อที่จะได้มีการสกัดกั้นไอ้พวก แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการที่จะมาหลอกดูดเงินคนไทยแป๊บหนึ่งนะท่าน ทำไมอะดร.มาริกา ไอ้เรื่องหลอกดูดเงินคนไทยกูได้ข่าวว่ามันหลอกดูดตั้งนานแล้ว ทำไมอะดร.มาริกาเห็นมันหลอกดูดตั้งแต่ไอ้พวกกสทช.ชุดแรกยังอยู่ตอนนี้อีกสทช.ท่านเนี่ยชุดพวกมึงอะกำลังจะไปอยู่แล้ว แล้วยังไงดร.มาริกาก็มึงเพิ่งตื่นละคะท่านกสทช.กูด่ามึงในสภาตั้งแต่กูเป็นสสตอนนี้กูเป็นสตสอบตกมาแล้วเนี่ยพวกมึงก็เพิ่งจะตื่นมาประชุมกันสกัดกั้นอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่งตอนนี้ประชาชนคนไทยโดนดูดกันคนละแสน2 แสน3 แสน3 ล้าน4 แสน ตองฉิดชัยโดนไปตั้ง3 ล้านยังหาอะไรเอาใครมารับผิดชอบก็ไม่ได้เลย
ไม่ใช่
พวกมึงตื่นกันหรือไงอะ
ไอ้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะ กูจะบอกให้กสทช.มึงลืมไปหรือเปล่าว่าเวลาลงทะเบียนน่ะเขาก็ไปยืนยันมาแล้วมึงจะให้เขาไปยืนยันที่อะไรอีก
มันบอกว่าใครที่ถือเกิน6 เบอร์ มันบอกว่านะใครที่ถือเกิน6 เบอร์ให้ยืนยันตัวตนซ้ำมันว่า
ไม่เกี่ยวดิ อ้าวคืองี้ก่อน มึงไปลงทะเบียนซิมมึงก็ต้องยืนยันตัวตนอยู่แล้ว
ใช่
ถูกป่ะ
เพราะฉะนั้นพอยืน
มันก็จบแล้วไงขบวนการ
มันก็จบแล้ว มึงก็ทีนี้
ส่ วนเขาจะมีกี่เบอร์ก็สิทธิ์ของเขาเขาก็ลงทะเบียนตามเงื่อนไขของเขาแล้วไง มึงแก้ปัญหาที่ปลายเหตุโดยที่ให้ประชาชนแม่งเดือดร้อน มึง
เขา
ไปหา solution อย่างอื่นสิที่ประชาชนไม่เดือดร้อนมึงแก้ปัญหา
จริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยไม่ได้จำเป็นกับการที่จะต้องไปยืนยันซ้ำเลยเพราะว่าอะไรใครก็ตามที่ยืนยันถือเกิน6เบอร์ เขาก็เอาซิมเกิน6เบอร์เขาแล้วก็ใส่ชื่อเขามาหมดแล้วเพราะฉะนั้นมึงนับได้เลยว่ามันมีกี่คนเพราะอีกกี่คนพวกนั้นเนี่ยมึงจะให้อีพี่กี่คนพวกนั้นไปยืนยันอีกอย่างนี้เหรอกูก็งงกับมึงจริงๆแล้วเพื่ออะไรวะก็ในเมื่อมันยืนยันไปแล้วแล้วของกูสมมุติว่าดร.มาริกายืนยันไปเกิน7เบอร์ เกิน6เบอร์ ไม่ว่าจะเป็น6เบอร์หรือ7เบอร์หรือ8เบอร์เขาก็ใส่ชื่อตัวจริงของเขาไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่ามึงก็โฟกัสอีกคนที่เกิน7เบอร์นั่นแหละ
เขาก็ลงทะเบียนไปแล้วไง
มึงก็ไปมอนิเตอร์สมมุติว่าดร.มาริกาถือเกิน6เบอร์มึงก็มอนิเตอร์อีมาริกาเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ถือเกิน6เบอร์อีกมีกี่คนมึงก็ไปมอนิเตอร์อีนั่นเลยว่ามันทำผิดปกติหรือเปล่า แค่นั้นแหละ กูก็ปวดหัวกับมึงจริงๆเลยมึงจะต้องสร้างความยุ่งเหยิงให้กับประชาชนขณะเดียวกันมึงไปสร้างความงุ่นค่อนข้างที่จะง่ายดายให้กับไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มึงส่งเสริมให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ทำอะไรสะดวกโยธินมากแต่ขณะเดียวกันสำหรับประชาชนคนไทยทุกอย่างกูไม่สะดวกโยธินไปหมดทุกอย่างเลยปวดหัวกับกสทช.ว่ะ
คือมึงตรรกะของพวกมึงที่มึงคิดเนี่ยนะมึงคิดเหี้ยก็ได้ให้ประชาชนแม่งเดือดร้อนที่สุด ไม่เคยคิดหาอะไรให้เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเลย โอนเงินเกิน 50,000 มึงก็ต้องเขายืนยันตัวตนอ้าวไอ้เหี้ยก็แอปกูโทรศัพท์กูก็เข้าตามขั้นตอนหมดแล้วและเงินก็เงินกูกูจะโอนกูต้องมายืนยันอีกเหรอ5 รอบ 6 รอบ แทนที่มึงจะโชว์คนรับปลายทางเลยว่าเป็นหน้าพ่อหน้าแม่หน้าคนรู้จักกูหรือเปล่า มึงไม่ทำอ่ะ เนี่ยง่ายกว่าปลายทางโชว์เลยว่าแม่งเป็นคนที่กูจะโอนให้ไหมกูรู้จักไหม
ปลายทางมันต้องโชว์หน้า ระหว่างที่ประชาชนโอนออกเนี่ยมันเป็นเรื่องของกูเงินกู แต่ขณะเดียวกันถ้ามึงจะสแกนตั้งแต่ปลายต้นทางมึงก็ช่วยสแกนหน้าไอ้ปลายทางที่มันรับด้วยทีนี้ไอ้หน้าของไอ้คนที่มันจะรับเงินน่ะมึงก็ไม่โชว์ เพราะฉะนั้นประชาชนคนแก่ที่เขาไม่รู้เรื่องอย่างที่คุณนัทพูดก็คือว่ากูโอนไป 300,000 กูหมุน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 โอนไป 300,000 ปรากฏว่าไอ้ปลายทางเป็นใครก็ไม่รู้มึงไม่ได้โชว์หน้าให้กูเลย เข้าใจยังเพราะฉะนั้นไอ้แอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆรวมทั้งไอ้ระบบกสทช.ที่พวกคุณจะช่วยกันสกัดกั้นไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆพวกเนี้ย มึงจะไปตามไอ้คอลเซ็นเตอร์ได้ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไปหาระบบวิธีการว่าปลายทางเวลาเขารับเนี่ย ไอ้ปลายทางอะนะซึ่งปลายทางถ้าเกิดมันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่กูกูก็จะได้ไม่ต้องโอนเพราะบางทีคนเนี่ยนะปลายทางไม่รู้จักหน้าค่าตาเขาก็จะได้ไม่ต้องโอนและแม้เวลาก่อนที่เขาจะโอนปลายทางโชว์หน้ามาเขาก็จะได้แคปถูกแคปหน้าแล้วก็ไปแจ้งความได้ นั่นแหละ
เนี่ย
มีปุ่มขอดูหน้าเอาไปกดปุ่มขอดูหน้าก่อน
ง่ายๆมึงไม่ทำ
จบ ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดเนี่ยแต่ละอย่างก็ปวดหัวกับพวกเธอจริงๆเลยวะ
มึงคิดตามหลังโจรอ่ะ
เหมือนตำรวจไทยสมัยเมื่อ ในเหมือนตำรวจไทยในหนังอ่ะ วิ่งไล่จับโจร แล้วโจรก็ได้ไปเป็นแสนแสนล้านแล้วและอีจีนเทาโกกั้งเนี่ยโอ้โหได้ไปไม่รู้กี่แสนล้านแล้วเนี่ยและไอ้คนไทยที่ไปทรมานอยู่ไอ้ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันก็กลับบ้านไม่ได้ไม่รู้ใครตายไปมั่งแล้วเนี่ยโอ้ก็ปวดหัวกับพวกเธอจริงๆเลยว่ะ เอา จบไปเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยนะคะเขาว่ามาอย่างนี้ กสทช.เขาแถลงบอกว่า16 มกราคมใครที่ถือซิมมากกว่า6เบอร์ต้องยืนยันตัวตนซ้ำถือมากกว่า6เบอร์ต้องยืนยันตัวตนซ้ำอ่ะคุณก็ทำตามกฎหมายเข้าไปก็แล้วกัน เขาใช้ AI ละ TikTok มันยังใช้ AI เลยแล้วนี่พวกมึงไม่ใช้ AI มาจับละมึงต้องใช้ระบบ AI แล้วนี่เงินมีเยอะแยะมากมายในกสทช.เนี่ยมึงเอาเงินไปให้ใครใช้เนี่ยงบประมาณเนี่ย ไปทำระบบ AI กลั่นกรองรองรับเรื่องพวกนี้ดิ
ไม่แล้วกูถามหน่อยนะ มึงต้องไปยืนยันตัวเพราะเหตุผลที่ให้คืออะไร จะสกัดกั้นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
แล้วถ้ามิจฉาชีพแม่งยังมีเท่าเดิมอ่ะกสทช.มึงจะทำอะไร นโยบเท่ากับนโยบายมึงแม่งหมาเลยนะ มึงมีอะไรมายืนยันว่าสิ่งที่มึงทำอ่ะแม่งได้ผล
มันก็คงลองดูมั้ง
อ่ะแล้วถ้าไม่ได้ผลมึงจะออกมารับผิดชอบไหมว่ามึงทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ไม่รับผิดชอบ อ๋อก็ไม่เคยรับผิดชอบอะไรอยู่แล้วกสทช.ไม่เคยรับผิดชอบอะไรอยู่แล้วเพราะปัจจุบันนี้โดนดูดไปประมาณแสนล้าน2 แสนล้าน3 แสนล้านกสทช.ก็ไม่รับผิดชอบอะไรอยู่แล้วล่าสุดกรณีที่ตำรวจรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไป จัดการ ไอ้อะไรนะเอาอินเทอร์เน็ตดึงอินเทอร์เน็ตตรงตะเข็บชายแดนอะไอ้ที่มันแบบเอาเน็ตประเทศไทยอะใช้ เอาไปตั้งอ่ะเอาอินเทอร์เน็ตประเทศไทยอ่ะเอาเราเตอร์อ่ะไปตั้งตรงตะเข็บชายแดนอ่ะแล้วก็ให้อีพวกจีนโจรจีนทั้งหลายที่อยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำอ่ะแล้วก็ตามตะเข็บชายแดนอ่ะแล้วก็ตามตะเข็บแม่สอดด้วยอ่ะได้ใช้อินเทอร์เน็ตโดยที่เบอร์ขึ้นต้นด้วยประเทศไทยอ่ะเนี่ยก็เพิ่งจะไปถอนออกกสทช.ทั้งนั้นเลยเพิ่งจะไปถอนออกฉันถึงบอกไงว่านอกจากจะถอนออกควรจะถอนงอกพวกกสทช.ด้วย คุณปล่อยให้พวกมันใช้อยู่ตั้งนานได้ยังไงทำไมถึงปล่อยให้พวกมันใช้คุณผิดพลาดในการบริหารจัดการและคุณก็ผิดพลาดและปล่อยให้คนไทยอ่ะโดนไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินไปไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นฉันถึงบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีคนไทยสักคนหนึ่งที่โดนดูดเงินอ่ะไปแจ้งความแล้วก็ฟ้องแพ่งเอาผิดกับพวกกสทช.แล้วก็ไปเรียกเงินคืนให้กสทช.จ่ายเงิน 300,000 400,000 ที่โดนดูดไปอ่ะเอาเงินจากกสทช.นั่นแหละมาคืนให้ประชาชนให้หมดเลยกูอยากจะรู้จริงๆว่ามึงจะทำยังไงคือในเมื่อคุณน่ะนะเป็นการบริหารผิดพลาดของคุณบกพร่องของคุณเป็นการบริหารโดยฉลาดไม่ทันโจรของคุณน่ะเพราะฉะนั้นกรณีพวกคุณเนี่ยต้องรับผิดชอบเลยจริงๆคุณต้องรับผิดชอบจริงแต่มันยังไม่มีใครลองของในการที่ไปฟ้องแพ่งเอากับพวกกสทช.ไง มันยังไม่มีไง นะ ดร.มัลลิกาเคยอภิปรายในสภานะเคยอภิปรายกสทช.ในสภาแล้วนะฉันอภิปราย2เรื่องเรื่องแรกฉันเคยนะคะอภิปรายแล้วก็ยื่นข้อกฎหมายที่ฉันเนี่ยเขียนเองนะคะนั่นก็คือเขียนเพื่อที่จะให้กสทช.ไปจัดการเอาค่ายมือถือทั้งหมดมากองรวมกันเสร็จแล้วให้ลดค่าโทรศัพท์ใครก็ตามที่ใช้นะคะอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วก็ใครก็ตามที่ใช้ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะและใครก็ตามที่ใช้นะคะเกิน2เบอร์3เบอร์4เบอร์ให้ค่าโทรศัพท์ลดตามจำนวนที่ใช้หมายถึงว่าใครใช้มากก็ไอ ค่าเบอร์โทรศัพท์ก็ควรจะลดควรจะลดควรจะลดแล้วก็ speed ของอินเทอร์เน็ตก็ควรจะไปเพิ่มที่โรงเรียนที่อะไรต่างๆแล้วก็เป็นมูลค่าคูณทวีคูณอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือกฎหมายที่ดร.มัลลิกาเป็นคนเขียนแล้วก็เสนอในที่ประชุมสภาแล้วก็บรรจุไว้ในสำนักงานเลขาสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพียงแต่สมัยนี้ฉันไม่ได้เข้าเพราะฉะนั้นอันเรื่องนี้ก็เลยไม่มีใครไปต่อยอดถ้าเกิดจะมีใครสสคนใดนะเอากฎหมายฉบับนี้ที่ดร.มัลลิกาเขียนไว้ไปต่อยอดก็จะเป็นประโยชน์และคุ้มครองผู้บริโภคสำหรับประชาชนที่ใช้โทรศัพท์และใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสูงมากเอาไปต่อยอดได้เลยฉันไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของดร.มัลลิกาเป็นกฎหมายที่ดร.มัลลิกาเขียนไว้ให้กับสภาผู้แทนราษฎรถ้ากฎหมายนี้สามารถนำไปบังคับใช้ได้นะเรื่องนี้ก็สามารถในการที่จะไปลดค่าครองชีพประชาชนได้อันนี้ข้อที่1ส่วนข้อที่2เคยอภิปรายกสทช.ไว้บอกว่ากรณีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กสทช.จะต้องมีการร่วมมือกับความมั่นคงกับสำนักงานตำรวจและเป็นความรวดเร็วอย่างไรเพื่อไม่ให้ประชาชนเสียประโยชน์กสทช.เพิ่งจะมาบอกว่า ควบคุมคนที่ถือซิมมากกว่า6เบอร์ให้ไปยืนยันตัวตนซ้ำและอีกไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็เพิ่งจะเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับความร่วมมือจากกสทช.ในการไปดึงเอาไอ้พวก โครงข่ายอินเทอร์เน็ตที่ติดตั้งตามตะเข็บชายแดนระหว่างชายแดนและปรากฏว่าไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ใช้โทรศัพท์อันนั้นแหละ มันนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะแต่มันใช้อินเทอร์เน็ต โดยรหัสเข้าเนี่ยเป็นประเทศไทย แล้วก็โทรมาหาคนไทยเหมือนกับมันโทรอยู่ที่สำนักงานที่ดินเหมือนกับมันโทรอยู่ที่ AIS เหมือนกับมันโทรอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกับมันที่นั่งโทรอยู่ที่โรงพักของประชาชนแล้วก็โทรมาหลอกประชาชน นั่นแหละโดยสรุป เดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟมึงอย่าขึ้นอย่าขึ้น อย่าไฟเดี๋ยวไฟเดี๋ยวพ่อไฟ